อันนี้คนเกิดวันจันทร์นะครับ วันจันทร์ จากนี้ไปอีก สิบห้าวัน จะเป็นยังไง อาคนเกิดวันจันทร์นะครับ อ่ามีเกณฑ์มีเกณฑ์อ่ารักเข้ามาวุ่นวายนะครับมีเรื่องวุ่นวายเรื่องความรักนะอ่าวันจันทร์เนี่ยแล้วก็มีเรื่องต้องตัดสินใจลังเลในการตัดสินใจด้วยนะครับ อ่าสี่ถ้วย ครึ่งเดือนหลังเป็นแบบนี้นะครับมีเกณฑ์ถูกหวยด้วยนะคนวันจันทร์นะได้เดอะซันโอ้โหสุดยอดดวงปังๆดวงปังมากๆนะครับ มีเกณฑ์ถูกหวย การเงินเนี่ยต้องระวังดีๆนะพอพอมีตังค์นี่คือคนจะมายืม การเงินติดขัดอยู่ หมายถึงว่าถ้าเกิดยืมแล้วคือเขาจะไม่คืนนะครับมีเกณฑ์ไม่คืนได้นะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็อย่าเพิ่งลงทุนนะครับได้เงินใหม่อย่าเพิ่งลงทุนแล้วก็ถ้าถ้าถูกหวยนี่คือให้นิ่งๆไว้ก่อนอย่าเพิ่งให้ใครรู้ ว่ามีเกณฑ์จะได้คืนยากนะครับสวัสดีครับคุณพลอย อ่ามีเกณฑ์เดินทางไกลด้วยนะอ่าเดินทางไกลไปท่องเที่ยวไปพักผ่อนนะครับ ในช่วงปลายเดือน อ่าสุขภาพต้องระวัง ปอดหลอดลมความดันนะครับภูมิแพ้ อ่า ส่วนขายออนไลน์ก็ทำได้นะเนี่ย